หลังประกาศยุติสัมพันธ์เข้าวิวาห์ได้เพียงปีเศษๆสำหรับตลกดังโก๊ะตี๋อารามบอยกับกวางสุภักดิ์ที่ออกมาโพสต์เล่าถึงปัญหาของตนเองที่ไปต่อกับฝ่ายหญิงไม่ได้ทั้งที่ยังรักอยู่ ปัญหาที่แบกรับกดดันไปถึงคนข้างๆ และเผลอพูดคำแรงๆออกไป ล่าสุดโก๊ะตี๋ออกมาไลฟ์ผ่านช่อง YouTube โก๊ะตี๋อารามบอย พร้อมเผยถึงสาเหตุการเลิกราทั้งน้ำตาว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับหนูเข้าใจแหละ ในเวลาเพจดาราเขาเอาข่าวไปลงกันก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปสนุกปาก ด่าทับถมหนูหนูก็ยินดีหนูพร้อมจะให้ทุกคนทับถม หรือว่าจะด่าหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เอาตามที่สนุกปากเลยอยากจะพูดอยากจะด่าหนูก็ตามสบาย ลองไปรับชมคลิปกันดูได้เลย
คือก่อนอื่นต้อง กราบขอโทษนะฮะทุกๆคนที่หนูแจ้งไปทาง IG แล้วก็ทางเฟซนะครับ คือหนูเลือกที่จะลง เมื่อวานนะครับ คืนวันที่2เพราะว่าหนูจะได้ไม่ต้องอยู่ตอบพี่ๆนักข่าว หนูรู้ว่าเวลาหนูคือถ้าหนูอยู่ที่ประเทศไทยเขาก็จะมีแต่ก็จะมีคนโทรหาพี่พงษ์แหละผู้จัดการหนูเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะรู้อ่ะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง นะครับ คือมันไม่ใช่เรื่อง ง่ายหรอกครับ กว่าที่เรา บางคนก็โอเคหนูเข้าใจแหละในเพจ เวลาดาราเขาไปเพจดาราที่เขาแบบเอาไปลงกันอย่างเงี้ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปากก็ด่ากันไปด่ากันมาแบบทับถมหนูก็ไม่เป็นไรครับหนูยินดี นะครับหนูพร้อมที่จะให้ทุกคนนะฮะทับถม หรือว่าจะด่าหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เอาตามสบายนะครับเอาตามสนุกปากเลยนะครับอยาก จะพูดอยากจะด่าหนูอยากจะอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามสบายนะครับ แต่หนูจะบอกว่า มันไม่ง่ายหรอกครับ กับคนหนึ่งคนที่เดินทางร่วมกันมา เกือบ12 ปี นะครับหนูรู้จักกวางตั้งแต่อายุ23จนกวาง35นะครับ12 ปีกว่า1 ทศวรรษที่เรารู้จักกันมา มันไม่ง่ายหรอกครับนะครับมันยากตรงที่ว่า เรา คือหนูไม่อยากให้เขา แหมพูดอย่างนี้มันก็ดูตอแหลมันจะดูว่าตอแหลมันก็ไม่ได้ตอแหลอ่ะ คือหนูแค่รู้สึกว่า mindset หรือวิธีคิดมันไม่ตรงกัน หนูต้องยอมรับตรงๆว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่หนูเกิดมาพร้อมกับภาระ หนูเลือกที่จะรับผิดชอบมันนะฮะเลือกที่จะรับผิดชอบครอบครัวนะครับเลือกที่จะดูแลแม่ ดูแลพี่ชายคนโตที่แบบ เออเอออ่องอ่องพูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็อีกหลายหลายคนที่หนูรู้สึกว่าหนูต้องโอบอุ้มแบกรับภาระเขาไว้นะครับ คือ คนที่อยู่ข้างหนูอ่ะมันก็กดดันแหละ นะครับ มันก็กดดันพอสมควร คนที่อยู่ข้างหนูคือบางทีบางครั้งมันก็ พอเราได้รับ แรงกดดันหรือภาวะต่างๆอะไรเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่า หนูก็จะแบบพูดจาแรงๆอะไรอย่างเงี้ยใส่ผู้หญิงซึ่งมันไม่ดีหรอกมันหน้าตัวเมียมันดูเป็นผู้ชายหน้าตัวเมียเวลาไปด่าผู้หญิงหรือไปตะคอกใส่ผู้หญิงเนี่ย ซึ่งหนูไม่อยากทำ หนูไม่อยากเป็นแล้วมันก็แบบ จะพูดยังไงอ่ะ มันไม่มีอะไรดีอ่ะหนูก็รู้สึกว่าเอ้ย บางทีบางครั้ง เราเลือกแล้วว่าที่จะเป็นแบบเนี้ยกวางไม่ได้ผิดนะน้องกวางไม่ได้ผิด นะครับ เขาก็มี mindset ของเขาแน่นอนวิธีของแต่ละคนที่ถูกเลี้ยงดูมามันคนละอย่าง เขาก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบหนึ่งซึ่งหนูไม่ได้โทษนะ หนูก็ถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็เป็นชีวิตใครชีวิตมัน นะครับแต่ คนสองคนที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมทางเดินกันน่ะมันก็ บางคู่หรือบางคนบางครอบครัวคิดว่าเฮ้ย โลกภายนอกไม่สนใจไม่เกี่ยว ชีวิตคู่มันคือคนสองคนเท่านั้น ก็ถูก แต่สำหรับหนูมันไม่ใช่ นะครับสำหรับหนูมันไม่ใช่ นะครับ หนูก็เลยรู้สึกว่า หนูไม่อยากให้เขาเสียเวลากับหนู นะครับ คือ ถามว่ารักไหม หนูมั่นใจว่ากวางรักหนู 100% ถามว่าหนูรักกวางไหมหนูก็ตอบได้เลยว่าหนูก็รักกวาง 1,000,000% หนูขอบคุณคือบางทีบางครั้งการที่หนูพิมพ์อะไรลงไปในเป็นตัวหนังสือมันพูดไม่หมด หนูขอบคุณความรักที่กวางมอบให้หนูนะมันเป็นความรักที่แบบ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ รักผู้ชายกระจอกกระจอกคนหนึ่งโดยที่แบบไม่ได้สนว่า หนูจะรวยจะจนหรือจะอะไรเขารักเราเพราะเราเป็นเรา แล้วเขาก็ซื่อสัตย์กับเราแล้วหนูรู้สึกว่าหนูขอบคุณความรักที่กวางมีให้หนู แต่อย่างที่บอกแหละ ถ้า หนูจะ ไปทางความรักของหนูอย่างเดียวครอบครัวหนูหนูก็จะดูเห็นแก่ตัวกับครอบครัวหนูไปหน่อย ก็แม่หนูก็ยังไม่ตายถูกไหมล่ะ หรือถ้าหนูจะดูแลแม่อย่างเดียวญาติพี่น้องอย่างเดียว ไอ้คนข้างตัวหนูมันก็ไม่ได้เวลาในส่วนที่มันจะต้องได้ไง บางทีบางครั้งการเป็นคนกลางมันลำบากใจนะ ใครที่รู้ว่าเป็นคนกลางแล้วเป็นยังไงอ่ะ จะรู้ดี แต่หนูไม่ใช่คนกลางแค่แม่กับเมีย หนูเป็นคนกลางของทุกๆฝ่าย หนูเลือกที่จะ ยกตัวอย่างให้ฟังบางคนพูด1 2 3 4 5มา หนูเลือกที่จะพูดแค่1 2 3ในเรื่องดีไอ้4 5ที่เขาด่าเขาตำหนิมาหนูเลือกที่จะเก็บไว้เอง ก็รู้สึกว่าอยากให้คนรอบตัวเราอ่ะมันรักกัน คือหนูคิดแค่นั้นเอง หนูไม่ได้หวังว่า ชีวิตมันจะต้อง คือหนูกับกวางเนี่ยมีอะไรที่เราคิดเราฝันไว้ว่าจะทำด้วยกันเยอะมาก แต่หนูเหนื่อย คือ แม่หนูกลับมาเป็น โรคคนแก่อเลิศอีกครั้งหนึ่งมันหายไปเกือบ10 ปี พอมีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจก็คือพี่ชายคนโตกลับมาก่อนโควิด พี่ชายคนโตหายจากบ้านสาบสูญไป4 ปี พี่ยศพ่อไอ้จ๊อบเนี่ย ข้าวสักเม็ดไม่เคยเอามาให้แม่ขนมสักก้อนหนึ่งไม่เคยมาให้แม่กินหายไปเลย4 ปี กลับมาจริง พูดรู้เรื่อง ถามคำตอบคำถามคำตอบคำ หนูก็เอ้าเป็นอะไร ตั้งแต่ก่อนโควิดจนวินาทีเนี้ยพี่ชายคนโตหนูพูดกับหนูไม่ถึง100 คำกินข้าวยังกินแล้ว แม่ไปข้างนอก หนูเคยพาไปหาหมอจิตแพทย์ ว่าพี่ยศเอาบัตรประชาชนมาหน่อย ก็นั่งรถไปเขาก็ถามหนู ไปไหน ไปหาหมอ ก็ถามหนูว่าใครเป็นไร ก็พี่ไง หนูอยากให้พี่ไปหาหมอ พี่ไม่เป็นไร เอ้า ไม่เป็นไรถ้ามึงไม่พูดกับกูอะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เข้าวงการใหม่ๆมึงก็ขับรถให้กูมึงเป็นผู้จัดการส่วนตัวกูพี่ยศ ถ้าคนรุ่นเก่าๆจะรู้จักดีสมยศอ่อนละไม้เนี่ยพี่ชายคนโตหนูเนี่ยติดต่องานขับรถทุกอย่าง เคยขับรถแกมมี่รับส่งฟุกไอ้น้ำรับส่งพี่เบิร์ดธงชัยไม่ไต แล้วทำไมอ่ะจู่ๆทำไมพี่พูดกับหนูไม่ได้ มันก็ไม่พูดทุกวันนี้ก็ไม่พูดใช้ชีวิตประจำวันง่ายมาก ตื่นเช้ามา กินข้าว ดูทีวี มานอนศาลาหน้าบ้านเที่ยงเข้าไปกินข้าวออกมานอนศาลาหน้าบ้านเย็น เข้าไปกินข้าวดูทีวีนอน ตื่นเช้ามากินข้าวออกมานอนศาลาหน้าบ้านเที่ยงเข้าไปกินข้าวนอนออกมานอนศาลาหน้าบ้าน คือ หนูก็ไม่เข้าใจว่าหนูคงไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้เยอะแหละ นะครับ แล้วถามว่าถ้าหนูไม่เลี้ยงใครจะเลี้ยงอ่ะพี่ชายคนโตหนูอ่ะหนูถามแค่เนี้ย หนูจะให้มันไปเป็นคนบ้าๆบอๆข้างถนนเงี้ยเหรอ หนูทำไม่ได้ไง พี่น้องไง มันฆ่ากันไม่ตายขายกันไม่รอดคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้แต่หนูเป็นแบบนี้ไง แล้วหนูก็เครียด แม่ กลับมาเป็นโรคคนแก่เลยเที่ยงคืนตีหนึ่งไปนอนไปนั่งใต้ถุนบ้านคนอื่นเขา จนเขาต้องโทรมาน้องโก้ มารับแม่กลับบ้านได้ไหม หนูก็ต้องให้แม่กลับมากินยาอีกครั้งพอแม่กินยาก็เหมือนคน ระงับประสาท ก็แบบ ก็ได้น้องนิวได้หลานสาวได้ไอ้จ๊อบหลานชายช่วยดูแลเพราะหนูก็อยู่สวน คืออย่างที่หนูพิมพ์ไปในข้อความน่ะ หนูเลือกที่จะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อายุ13ตั้งแต่ออกจากโรงเรียนมา เลือกที่จะรับผิดชอบครอบครัวมา เลือกที่จะผลักดันครอบครัวให้มันหนีจากคำว่ายากจน จนทุกวันนี้แต่ละคนก็มีอาชีพหนูโชคดีที่หลานเรียนจบ3คนแล้วหลานก็มีอาชีพคือ การรับผิดชอบมันสิ้นสุดแค่ช่วงหลานแหละ ช่วงเหลนมันก็เลี้ยงดูกันเอง แต่คือมันก็ยังมาลำบาก เปิดร้านข้าวมันไก่ให้พี่ชายคนกลาง กับพี่สะใภ้ ตึกข้าวมันไก่ อ่ะค่าเช่าเขา แล้วเดี๋ยวปีมันขึ้นค่าเช่าเวลาขายดีแล้วเขาก็จะมาขายเองเขาจะมีปัญหาซื้อแม่งเลย2 คูหาหลังละ7.9 ล้าน ให้พี่สะใภ้พี่ชายคนกลางขาย วันดีคืนดีหึงกัน เคลี้ยงจานเคลี้ยงมีดกันกลางร้านลูกค้าที่อะไรจะมาแดก แล้วก็บ่นน้องช่วงนี้ไม่มีลูกค้าพ่อมึงตาย ไอ้เหี้ยมึงเคลี้ยงจานเคลี้ยงทะเลาะกันในร้านใครจะมาแดกข้าวมันไก่มึง อ่ะ สุดท้ายทะเลาะ ถ้าพี่หยามอยู่พี่ไม่อยู่เลิก อ่ะ ก็ถามจะยังไงมึงจะเอาไง พี่ชายคนกลางหนูก็ต้องกลับไปอยู่อ่างทอง กลับไปอยู่อ่างทองตอนแรกก็ไม่มีโทรศัพท์ก็เป็นปกติแค่โทรเข้าโทรออกพอโทรศัพท์มีไลน์แฮะ โดนคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินไป200,000 กว่าบาท เอาโฉนดที่บ้านแม่ไปจำนำไปจำนอง หลานสาวโทรมา พ่อเอาโฉนดบ้านย่าไปจำนองนะเพราะว่าโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกมาต่อไอ้เหี้ยกูก็ต้องไปถ่ายมากูก็ต้องไปเอาออกมา คือแบบ ใครที่มันด่าอยู่ในโลกโซเชียลอ่ะมึงลองมาเป็นโก๊ะตี๋สักปีนึงก็ได้ไม่ต้องเป็นวันหรอกไม่ต้องมาเป็นแค่แบบ ไม่ต้องเป็นตลอดชีวิตหรอก มึงลองมาเป็นกูสักปีนึงแหละแล้วมึงจะรู้ ว่ากูเจออะไรบ้าง มึงลองมาเป็นกูสักปีหนึ่งแล้วมึงจะรู้ว่ากูเจออะไรบ้างไอ้คนที่ด่าหนูเนี่ย ปีนี้หนูเข้า45กว่ากูจะโตมากว่ากูจะมีอายุ45ไหมมึงด่าพวกมึงด่าพวกมึงถมถุยกันเนี่ย กูผ่านอะไรมาบ้าง กูเชื่อว่าถ้ามึงเป็นกูพวกมึงทำไม่ได้แบบกูหรอก หนูมั่นใจไอ้คนที่ด่าหนูเนี่ย ปลายปีที่ผ่านมาหนูต้องกินยาเนี่ยหนูเอายามามันมียานอนหลับกับยาคลายเครียดหนูไปหาหมอหนูต้องกินยานอนหลับยาคลายเครียด หนูกลัวหนูจะฆ่าตัวตายใช่ไหมหนูบอกตรง หนูเครียด หนูปวดหัวมีวันที่หนูเข้าโรงพยาบาลแล้วหนูบอกว่าน้ำเกลือมันหลุดอ่ะ หนูบอก หนูโทรหาต่อยหนูโทรหาพิยุทธบอกหนูไม่ไหวหนูยอม แล้ว คือ เรื่องราวทั้งหมด มันไม่ได้ผิดที่กวาง มันผิดที่หนูแหละ คือหนูไปดันทุรันหนูไปดันทุลัง หนูไปอยากจะมีความรักแบบนี้ตั้งแต่แรก หนูคิดว่าหนูเอาอยู่ หนูก็ดันทุลัง ยอมรับเก็บเป็นกระปุกออมสินที่เก็บความทุกข์ไว้คนเดียว ใครพูดอะไรไม่ดีมาอ้าวพอแม่พูดถึง บางทีแม่พูดถึงกวาง ไอ้หนูทำไมฟางมันตื่นสายหนูก็ต้องบอกอ๋อเมื่อคืนกวางเขาตอบแอดไอ้ตอบลูกค้าสวนสนุกแม่ บางทีแม่ไม่เข้าใจซึ่งทำงานตอนกลางคืนหนูก็ต้องอธิบายให้แม่เข้าใจแม่กวางเขาก็เหนื่อยนะแม่ คือปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้มันมีกันทุกบ้าน แต่หนูเนี่ยมันเป็นกระโถนท้องพะโลงมันเป็นเหมือนกระปุกออมสินที่มันไม่ได้เก็บตังค์อ่ะมันเก็บความทุกข์ของแต่ละคนไว้ หนูเก็บความทุกข์ของแต่ละคนไว้เพื่อไม่ให้แต่ละคน ทะเลาะกันเพื่อไม่ให้แต่ละคนกินแหนงแคงใจกัน หนูเก็บไว้คนเดียว พูดแต่เรื่องดีๆ แม่กวางซื้อนี่มาฝากกวางแม่ให้กวางเขาไปเอานี่ที่บ้านอยากให้ทุกคนรักกัน หลานพี่ชายเป็นคนที่ประสานทุกอย่าง คนกลางแม่งเหนื่อยจริงๆ ก็บอกว่าไอ้พวกที่ด่าหนูในเน็ตเนี่ย ที่ด่าหนูในเฟซเนี่ยมึงลองมาเป็นโก๊ะตี๋สักปีนึงอ่ะมึงจะรู้ มึงจะแทบจะกราบตีนกูเลยกูจะบอกให้ ที่สวนสนุกแคคตัสหนูถามไอ้เอ็มมาถามไอ้เพชรเนี่ยลูกน้องหนูเนี่ย หนูนั่งคุยกับมันอะ มันผิดไหมที่กูพูดอะเพชรมันผิดไหมที่กูพูดอะเอ็ม กูตื่นคนแรกกูตื่น 7 โมงเช้า 8 โมงเช้ากูตื่นทุก ก่อนคนอื่น พวกมึงตื่นเที่ยงครึ่ง เข้างานบ่ายโมงบ่ายสอง กูนอนตี 3ตี 4กูนอนคนสุดท้ายของสวนทุกคืน8 คืน8 ปีที่ผ่านมาที่กูมาอยู่สวนเนี่ยกูเป็นอย่างนี้ทุกกูผิดไหม มึงดูกล้องวงจรปิดก็ได้365 วันเนี่ยมึงเอามาลื้อดูเลยว่ากูนอน นอกจากไม่ไหวจริงๆวันไหนไปทำงานมาเหนื่อยๆไม่ไหวจริงก็กินยาแล้วก็นอนบนเปลแล้วก็นอนแบบนอนจริงๆอ่ะ บางทีน้องก็สั่งข้าวสั่งอะไรมาให้กิน มันเป็น detail เยอะแยะมากมายช่างมันเถอะ แต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่า สิ่งที่หนูตัดสินใจทำแบบนี้หนูอยากจะบอกให้ทุกคนหนูบอกอาต่อยแหละหนูบอกพิยุทธแล้วก็บอก ก็ขอโทษโกน้องแหละ โกน้องคือโกของกวางที่หนูก็รัก หนูจำได้ในวันแรกที่หนูเข้าไปขอคบกับกวาง โกเขาเป็นคนไม่ค่อยดูทีวี โกเขาก็มองหนูแบบ เป็นดาราเหรอเขาถามหนูเป็นดาราเหรอหนูบอกครับ หนูเป็นตลกครับหนูไม่ใช่ดารา เขาถามว่าน้องเพิ่งจบมาเนี่ย ทำไมไม่เป็นเพื่อนกันก่อนหนูบอกว่าเพื่อนหนูมีเยอะแล้วครับ เราก็มุ่งแหละเอาจริงเราก็มุ่งเราเข้าไปขอเพื่อจะขอคบเพราะหนูเป็นคนที่แบบ เวลาจะคบใครหนูเป็นคนไม่ได้แบบมาซัมติงซัมลองมาหนูเข้าตามตรอกออกตามประตู หนูอาจจะเป็นคนที่อายุแค่45แต่หนูหัวหนูก็เป็นคนสมัยโบราณเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ย เราจะคบกับลูกกับหลานเขาผู้ปกครองเขาต้องรู้ เป็นพี่น้องกันก็ได้หนูบอกพี่น้องหนูมีแต่ผู้ชายครับโก หนูมาวันนี้จะขอคบกับกวางถ้าโกจะอนุมัติจะอนุญาตก็โอเคแต่ถ้าโกไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรครับหนูก็แยกย้ายเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นครับโก เขาก็บอก ก็แล้วแต่กวางอะโก ไปห้ามกวางไม่ได้หรอกถ้ากวางมันรักกวางอยากจะคบ โกไปห้ามมันได้ไหมล่ะ จากวันแรก ที่โกก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าหนูเท่าไหร่หนูรู้12 ปี หนูอยู่กับครอบครัวจะรู้ตันอันมาเนี่ย12 ปี หนูเป็นคนที่ชอบเอาชนะคนด้วยการกระทำ หนูจึงมีคำพูดติดปากให้น้องๆฟังว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอทุกวันนี้โกหนูเชื่อว่าโกรักหนูมาก แม่กวางรักหนูมากพี่ชายทั้ง5 คนของกวางรักหนูมากทั้งเจก ทั้งอาอึ้มอาซิม 12 ปีหนูไม่เคยขาดตกบกพร่องอะไรมีงานอะไรหนูไป เทศกาลตรุษจีนอะไรหนูว่างหนูไป ใครเสียไปฝังที่ฮวงจุ้ยใส่ชุดขาวใส่หมวกอะไรหนูทำไม่เป็นหรอกหนูก็ไป ใครย้ายบ้านทำอะไรหนูทำหมดหนูช่วยทำหมดหนูไม่ได้คิดว่าหนูเป็นดารา แล้ววันหนึ่งทุกคนก็รักหนูแล้วก็เมตตาหนู ก่อนแต่งงาน หนูพูดตรงเนี้ยก่อนแต่งงานน่ะหนูไม่อยากแต่งงานด้วยซ้ำหนูบอกตรง หนูอ่ะเคยตัดสินใจที่จะแยกกับกวางอ่ะก่อนแต่งงาน แต่พอหนูคิดถึงหน้าของแม่กวางคิดถึงหน้าโกคิดถึงหน้าเจกอาซิมอาอึ้มทุกคนเขารักหนูอ่ะมันเหมือนครอบครัวกันไปแล้วอ่ะ แล้วหนูไม่อยากทำให้คนเหล่านั้นเสียใจ หนูก็เลยว่าอ่ะโอเคมึงต้องเปลี่ยนไอ้โก้มึงทำได้ เราไม่อยากให้คนเหล่านั้นผิดหวังไง ก็แต่ง สุดท้ายก็โอเค หลังแต่งงานมาหนูไม่เคยทะเลาะกับกวางเลยอะไรที่แบบ เมื่อก่อนหนูนู่นนี่นะหนูเดินหนี หนูบอกไม่ทะเลาะบอกไม่เอาขี้เกียจทะเลาะเหนื่อย ก็เป็นคนกลายเป็นคนยอมคนไปจนสุดท้ายเนี่ย พอหนูมามีเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นก็มาเรื่องแม่เรื่องพี่ชายเรื่องต่างๆนานาหนูรับไว้ไม่ไหวหนูเอาไว้คนเดียวไม่ได้อะ หนูก็บอกหนูไม่อยากให้กวางมานั่งเสียเวลากับหนูหนูจะต้องเคลียร์เหล่านี้อีกเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่แม่หนูจะตายเมื่อไหร่พี่ชายหนูจะตาย คือหนูไม่อยากให้คนที่มาอยู่ข้างหนูอ่ะ หนูไม่อยากแช่งแม่ตัวเองไงหนูก็อยากจะดูแลแม่หนูไปจนลมหายใจสุดท้ายอ่ะ เพราะฉะนั้น คนที่มายืนอยู่ข้างหนูอ่ะถ้าไม่เข้าใจอ่ะแม่งเหนื่อย แล้วหนูก็เหนื่อย คือกวางไม่ได้ผิดนะ หนูก็ไม่ได้ผิดหนูไม่รู้ว่า ถ้าจะด่าด่าหนูเพราะหนูเป็นผู้ชายนะครับแต่หนูไม่อยากให้ทุกคนไปลงกวางรักหนูมากหนูพูดตรงนี้ว่ากวางมอบความรักให้ผู้ชายคนหนึ่งได้หนูรู้สึกว่า หนูเคารพ แล้วก็ศรัทธาในความรักของกวางที่มีให้กับหนู มันไม่ได้มีมือที่ตรงที่สามไม่ได้มีอะไรเหี้ยอะไรต่างๆนาไม่มีเลย แค่รู้สึกว่าหนูรับไว้ไม่ไหวแค่นั้นเอง หนูรับความรู้สึกของตัวเองไว้ไม่ไหวแล้วก็ หนูเหนื่อย อยากให้ทุกคนเข้าใจแหละการที่หนูเอามาบอกหนูอยากให้ทุกคนเข้าใจแต่ถ้าคนจะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร นะจะด่าหนูด่าได้ครับ ไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เตี้ยไอ้สัตว์ไอ้เลวด่าได้หมดนะฮะหนูเป็นลูกผู้ชายครับ นะฮะ กาลเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า สิ่งที่หนูพูดน่ะ มันจริงหรือเปล่า นะครับความจริงพูดวันนี้ก็คือความจริงครับอีก10 ปีมันก็คือความจริง เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจแหละอยากให้ทุกคนให้กำลังใจทั้งหนูแล้วก็น้องกวางด้วยหนูไม่รู้หรอกอนาคตจะเป็นยังไง จริงๆ นะครับ หนูไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้หนูแค่รู้สึกว่า เหนื่อย นะ แถลงข่าวไหม ไม่เป็นไรครับบางทีบางสิ่งบางอย่างทำลงไปมันก็ยิ่งตอกย้ำฝ่ายหญิงว่าให้ ว่ามันยิ่งเจ็บไหม เอาเป็นว่าถ้าคนเข้าใจ ก็ขอบคุณแต่ถ้าคนไม่เข้าใจ ก็เอาที่สบายใจ นะครับ ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับขอบคุณทุกความรักความเมตตาที่มีให้นะครับ หนูอยากให้เข้าใจเหตุผลนะอยากให้เข้าใจเหตุและผลของมันนะครับ หนูไม่รู้หรอกครับอนาคตมันจะเป็นยังไง หนูแค่รู้สึกว่า หนูอยาก ทำสิ่งที่หนูต้องรับผิดชอบรอบตัวหนูเนี่ยให้มันดีก่อน นะครับ แค่หนูอยากจะมาบอกตรงนี้แหละว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ไม่อยากให้ทุกคนไปว่าฝ่ายหญิงหรือไปว่ากวางอะไรเงี้ยกวางน่ารักมากครับ และหนูไม่รู้เหมือนกันว่าหนูจะหาผู้หญิงที่รักผู้ชายคนหนึ่งได้มากเท่ากวางหรือเปล่าในชีวิตนี้ หนูไม่รู้นะ ว่าหนูจะหาเจอหรือเปล่านะฮะแต่หนูมั่นใจว่ากวางรักหนู 1,000,000%นะครับจากการที่เราใช้ชีวิต เดินทางร่วมกันมาร่วม12 ปีตั้งแต่กวาง23นะครับจนกวาง35เราได้รู้เราได้เห็นกันทุกอย่างทุกกำพืช ก็รักครับถามว่าหนูรักไหมหนูรักเขานะ และหนูก็เชื่อว่าเขาก็รักหนู 100% นะครับแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามัน บางสิ่งบางอย่างมันกดดันตัวหนูเองแล้วก็ หลายๆอย่างทำให้หนูรู้สึกว่า หนูไม่มีเวลาให้เขาด้วยแล้วก็ มันหลายอย่างครับ ก็คุยกัน นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจหนูขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เมตตาหนูนะครับอยากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องกวางเยอะๆเพราะว่า เขาเป็นผู้หญิงนะครับเอาจริงๆนะครับ เขาเสียหายมากกว่าหนู หนูเป็นผู้ชาย นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่โดเนทมาให้ขอบคุณมากครับไม่เป็นไรนะครับอยากให้ทุกคนก็ ให้กำลังใจกวางแหละครับ ก็อนาคตก็ไม่แน่ครับไม่แน่แต่ช่วงนี้หนูแค่รู้สึกว่า หนูเหนื่อยกับสิ่งที่อยู่รอบตัวแล้วก็รู้สึกว่า หนูไม่อยากทำร้ายจิตใจเขาอะ เวลาหนูเหนื่อยหนูเป็นคนที่แบบอีโก้สูง หนูพูดตรงๆหนูเป็นคนที่อีโก้สูงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองสูงมากเวลาหนูเหนื่อยเหนื่อยแล้วหนูชอบ สบถคำหยาบ ใส่ผู้หญิง ซึ่งมันไม่ดีหรอกครับมันดูหน้าตัวเมียมันดูแบบมันดูเหี้ยไปหน่อย ซึ่งหลังจากทำทุกครั้ง กลับมานั่งคิดหนูก็รู้สึกนะกูทำไปทำไมวะ ทำเพื่ออะไรวะแต่เวลาหนูโมโหแล้วหนูเอาตัวเองไม่อยู่ แล้วเมื่อใดที่หนูอยู่ในภาวะความกดดันแบบนั้นหนูก็จะทำมันอีกหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่อยากทำร้ายจิตใจเขาแบบทำแล้วทำเล่าทำแล้วทำเล่าทำแล้วทำเล่ามันดูไม่ดีอะครับ ก็พูดตรงๆอ่ะอันนี้พูดตรงๆเลยแบบไม่มีอะไรตรงกว่านี้แล้ว นะครับไปถามกวางก็ได้ครับว่าสิ่งที่หนูพูดจริงไหม นะครับ ไม่มีอะไรตรงกว่านี้แล้วนะครับเพราะ อย่างที่บอกครับ เราก็โตแล้วแหละนะฮะเราพอที่จะมีวิธีคิด อะไรที่เป็นของตัวเอง แต่หนูไม่เคยทำร้ายผู้หญิงนะครับไปถามกวางได้ครับ หนูไม่เคยทำร้ายผู้หญิง นะครับ แต่มีนะฮะคำพูด แบบ ตะคอกหรืออะไรแบบรู้สึกว่าให้มันเจ็บช้ำน้ำใจยังมีนะครับแต่หนูไม่เคยทำร้ายผู้หญิง นะครับ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องกวางแล้วก็ขอบคุณทุกความรักความเมตตาขอบคุณทุกความห่วงใยที่มอบให้กับหนูมานะครับหนูหวังว่าหนูจะผ่านมันไปได้ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจทั้งน้องกวางนะครับส่วนหนูไม่เป็นไรครับหนูดูแลตัวเองได้นะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับหนูเลือกที่จะลงเมื่อวานนี้เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่พร้อมที่จะ อยู่ตอบคำถามนักข่าว นะครับหนูมาที่เนี่ยประมาณ4-5 วันนะครับวันที่7หนูกลับ ก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้มาดูแดงเดือดแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะสนุกไหมนะครับ ก็พยายามจะ enjoy กับทุกคนไปแล้วกันเพราะว่าหนูไม่อยากเอาเรื่องราวส่วนตัวมาทำให้งานเขาพัง นะครับก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศนะครับไปฝาก ขอบคุณทุกคนนะครับอันนี้หนูถึงโรงแรมปั๊บหนูก็ไลฟ์สดก่อนเลยนะครับก็พอต่อ Wi-Fi ต่ออะไรได้ก็ไลฟ์สดเพื่อจะมาบอกกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็เผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ก็จะได้เข้าใจว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นยังไงมันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจเพราะว่าชีวิตคู่มันเป็นชีวิตของคนสองคนที่แบบหนูรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจของหนูเองที่หนูรู้สึกว่า หนูยอมแพ้ หนูไม่ไหวแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ คือหนูอยากให้กำลังใจทั้งตัวหนูเองแล้วก็น้องกวางนะครับโดยเฉพาะน้องกวางให้กำลังใจน้องกวางเยอะๆครับเพราะหนูไม่เป็นไรครับหนูเป็นผู้ชายหนูอยู่ได้ครับ หนูไหวอยู่แล้ว ในชีวิตหนูเคยเจอมาหนักกว่านี้ก็เคยเจอครับ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกความรัก ความเมตตา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า